สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับผู้ชมเข้าสู่ช่องข่าวดาราร้อนแรงค่ะ
มดดำทึ่งความมหัศจรรย์ของถ้ำนาคา รับรู้ความศักดิ์สิทธิ์น่าเหลือเชื่อ เป็นพิธีกรฝีปากกล้าที่เชื่อในเรื่องสายมูอย่างเต็มตัวเลยล่ะค่ะสำหรับมดดำคชาภา โดยดีเจมดดำนั้น มีความเชื่อศรัทธาในตัวขององค์เทพและพญานาคเป็นอย่างมาก อย่างล่าสุดจากความที่มีแรงศรัทธาต่อพญานาคมดดำคชาภา พร้อมทีมรายการคชาภาพาไปดู เดินเท้าพิชิตถ้ำนาคา แห่งอุทยานแห่งชาติ ภูลังกาจังหวัดบึงกาฬได้สำเร็จ โดยการเดินทางครั้งนี้ไม่ง่าย เพราะต้องเดินเท้า ทั้งปีนทั้งขึ้นบันไดและไต่เชือก ฝ่าฟันขึ้นสู่ยอดเขาที่ระดับความสูงกว่า 1,300 เมตร ใช้เวลารวม 3 ชั่วโมง งานนี้มดดำพร้อมด้วยแจ็คแฟนฉัน และซานประชากร ก็ใจสู้ไม่ถอยจนถึงถ้ำนาคา ซึ่งทุกคนต่างทึ่งในความมหัศจรรย์ และรับรู้ได้ถึงความศักดิ์สิทธิ์ของถ้ำนี้กันทั่วหน้าเลยล่ะค่ะ